สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายจีนตื่นแต่ตี 4 พุ้นนะ คัดบักแตงพี่น้อง ตาพองเอามาลงขายที่ตลาดหนองหินพุ้นนะ พุ้นนะ จ่อยคัดเรียนไว้หน่วยใหญ่ๆ งามกะงาม พุ้นนะ หน่วยละ 20 หน่วยละ 10 30 40 พุ้นนะ หน้าร้าน ยายจีนจะพาชมแตงจ้า มาเด้อผู้ใดต้องการ แตงโมหวานๆ อยู่ร้านคลินิกมือถือหนองหินจังหวัดเลย พี้ละพี่น้องค่ะ สดๆ ใหม่ๆ สดๆ จากสวนยายจีนตาพองปลูกเองจ้า หวานหวานจ้า แตงโม แตงโมกินนารี ผู้ใดสิมาเอาไปขายกะ ขายปลีกขายส่งขายบ่แพงจ้า เจ้าของสวนมาเอง ขายไม่แพง มาเด้อค่ะ ชาวตลาด มาอุดหนุนยายจีนเด้อ มารับบักแตงไปขายซอยยายจีนเลย หลายอยู่ บ่ทันเคิ่งเลย ตาพองเอามาส่งมื้อละเที่ยว พุ้น ว่าสิบ่ทันได้เอามา ก็เลยได้ขายดี ก็เลยโทรลาวด่วน มื้อคืนลาวก็มาส่งเดิกๆ พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ ฝนก็ย้อยอยู่หนองหินเนี่ย อยู่หนองบัวลำภูเฮามันย้อยบ่คะ พุ้นน่ะ เยอะมาก วันนี้เยอะมาก ผู้ใดต้องการมาเอาไปขายซอยยายจีนก็มาเด้อ พี่น้องค่ะ มาจ้า พุ้นน่ะ สดๆ จากสวน ฝนก็ย้อยใส่ มาลอดปอดแปด วานก็ย้อย คือสิบ่แห้งดอกติ พุ้นน่ะ หน้าร้านยายจีนก็เลย รุ่นใหญ่ๆ แท้บ่เอาขึ้นเวที เอาขึ้นรุ่นกลางๆ จ้า พุ้น เอาขึ้นรุ่น 40 บาท สามลูก 100 นี่จ้า นี่ มาเด้อค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้า 3 โลกว่า 3 กิโลครึ่ง 3 กิโล พุ้นน่ะ ถุงละ 50 บาทจ้า 50 50 สวยมาก สดๆ จากสวนจ้า เจ้าของสวนมาเองพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ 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 ร้านคลินิกมือถือหนองหินจังหวัดเลยนี่ล่ะค่ะ มีฮอดหน่อไม้ เขือเทศก็มี มาจ้า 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 ผู้ใดมาซื้อสมาร์ทโฟนกะแถมบักโมเด้อมื้อนี้เด้อ พุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ลูกบ่ทันได้ลุกอยู่ นอนเดิก แม่มาคัดแตงถ่าแล้ว มาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน หวานหวานจ้า บักแตงหวานอีหลีเด้อค่ะ สวยมาก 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 สวยมากค่ะ พุ้นน่ะ ใหญ่ๆ บ่ทันขึ้นเวทีเลยค่ะ พุ้น